ผีพูดได้จริงไหม ประสบการณ์จริงของคนเคยเจอผีหลอก เชื่อว่าหลายๆคนเชื่อว่าผีมีจริง ถึงแม้จะไม่เคยเห็น แต่ก็ไม่กล้าลบหลู่ ไม่เคยเห็นแต่กลัวโดนหลอกอยู่เป็นประจำ นั่นเพราะว่าเป็นความฝังใจส่วนหนึ่งด้วย ตอนเด็กผู้ใหญ่อาจจะเอาผีมาขู่ เอาผีมาหลอกจนกลัวลึกลงไปในจิตใต้สำนึก หรือบางคนก็ไม่เคยกลัวผี แต่กลับเจอดีเข้าเต็มๆ เพื่อนๆมีประสบการณ์เจอผียังไงกันบ้าง ตกลงผีหรือวิญญาณสื่อสารด้วยการพูดจริงไหม สามารถนั่งเล่าเหตุการณ์ได้จริงหรือเปล่า วันนี้เรารวบรวมเรื่องเล่าประสบการณ์เจอวิญญาณมาฝากกันค่ะ คนแรกป้าพร แกเล่าว่า สมัยเด็กๆ มีเรื่องหนึ่งที่จำฝังใจติดตา ด้วยปู่ย่าเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย พอย่าเสียปู่ก็มาเสียไปอีก จำไม่ได้ว่าปู่เสียไปนานเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะนานนัก ก็เห็นเหตุการณ์นี้ วันหนึ่งเป็นตอนเย็นโพเพลด้วยความเป็นเด็กสักห้าหกขวบ นั่งรับลมเย็นอยู่ชายท่า พระอาทิตย์ก็เริ่มตก โพเพลเต็มที อยู่ๆก็เหมือนจิตใจโดนสะกด ให้เดินไปห่างจากบ้านสักสามสี่ร้อยเมตร แต่เป็นท่าทรายเก่าๆ ตอนนั้นดูเหมือนจะร้างๆแล้ว เพราะว่าเจ้าของเก่าก็เสียไปในช่วงนั้นนั่นเอง ตอนนั้นป้าแกเห็นตาแก่ๆ หน้าตาเหมือนปู่ของป้าไม่มีผิดเพี้ยน หัวงอก ใส่ชุดหม้อห้อมที่ปู่ชอบใส่ ยืนนิ่งๆ เงียบสงบ มองไปข้างหน้า หน้านิ่วๆไม่พูดไม่จาสักคำ ป้ายืนมองด้วยความเป็นเด็ก ไม่คิดเลยว่าเป็นปู่ตัวเอง คิดในใจว่า ใครวะ หน้าตาเหมือนปู่เปียบเลย แล้วก็เหมือนจิตใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วก็เดินกลับบ้านเอง วันหนึ่ง พี่ๆเอารูปงานปู่มาดู แล้วมีรูปอยู่ที่ในโรง สิ่งที่จำได้ติดตาคือชุดที่ปู่ใส่ในโรงนั้น เป็นชุดเดียวกันกับที่เห็นคนหน้าเหมือนปู่ใส่มาวันนั้นเลย แม้เรื่องนี้จะผ่านมานานแล้ว แต่เป็นความทรงจำเดียวที่จำติดใจ นอกจากที่ปู่ชอบซื้อโป๊งเหน่งมาฝากป้าเสมอ กลับมาชอบอุ้มเสมอ ก็มีเรื่องนี้ที่จำได้มาจนทุกวันนี้ ภาพนั้นยังคงชัดเจนเสมอ ปู่คงมาลาหรือไม่ก็คงห่วงมากนั่นเอง เรื่องราวการเห็นวิญญาณของคุณน้าอีกคน นี่ก็สายวิทยาศาสตร์ตัวแม่ แม้จะเจอผีหลอกมาเต็มๆหลายครั้ง แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อ และเจอแล้วแต่ก็ยังไม่อยากจะเชื่อ โคตรสายแข็ง คุณน้าไปทำงานแถวนิคมแห่งหนึ่ง วันหนึ่งเจ้านายก็ใช้ให้ไปสัมมนาต่างอำเภอ เธอกระสายมั่น ไปคนเดียว โนสนโนแคร์ ไปไหนคนเดียวได้สบายสบายมากๆ เช่าห้องนอน แต่ก่อนนอนก็กำลังจะหลับไม่หลับ มาเลยจ้า หนู ผู้หญิงผมยาวๆ หัวห้อยลงมาจากเพดาน หน้าเละ เอาหน้ามาชิดจนจะติดกัน น้านี่แบบตกใจสุดๆ แบบเฮ้ย แล้วพูดว่าออกไป เดี๋ยวไปทำบุญให้ พรุ่งนี้ ด้วยความตกใจ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ช็อกตายคาห้องได้เลยนะนั่น แต่คุณน้าจิตแข็งสุดๆ ถามว่ากลัวไหม เขาก็บอกว่าโคตรกลัวเลย แต่พูดออกไปแบบนั้นแค่นั้นจริงๆ แล้วนอนต่อ คนฟังก็ได้แต่โอ้ my god ไม่ใช่แค่คนฟัง เช้ามาเธอบอกกับเจ้านายที่เป็นฝรั่งแท้ๆ เจ้านายฝรั่งของเธอยังตะลึง ว่าเธอนอนต่อเข้าไปได้ยังไง และรีบให้เธอไปทำบุญด่วนๆ ลางานไปเดี๋ยวนี้วันนี้เลย และก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เจอ เธอบอกว่าก็ยังไม่เคยเจอวิญญาณที่ไหนพูดนะ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะพูดมาก ถ้าจะพูดเต็มที่อาจจะสื่อเป็นคำๆ อย่างบางคนอาจจะได้ยินเสียงแว่ว เสียงเตือน เสียงด่า อะไรก็ได้ที่เป็นประโยค หรือว่าเป็นคำสั้นๆ แต่ถ้าถึงกับสนทนามาเป็นเรื่องเป็นราวนั้นก็ยังไม่เคยเจอ เพื่อนๆล่ะคะ เคยเจอประสบการณ์อะไรบ้าง ลองมาเล่าสู่กันฟังได้